สวัสดีครับผม นี่ครับ นี่ตีไข่ครับตีไข่ครับ ใส่กับหมูบดครับผม พอตีไข่ใส่กับหมูบดแล้วเดี๋ยวใส่เครื่องปรุงลงไปพี่น้อง ครับ สวัสดีครับผมเฮ้ยเห็ดกับเขาวน้ำกันครับพี่น้องตอนนี้ผมเอา ไข่นะครับผมตอกใส่กับหมูบดเนาะคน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 นะครับ ใส่รสดีลงไปหน่อยนึงนะครับผม โอ้ยสอดหอยสอดหอยต้องใส่ครับผม ใส่ผักใส่ผักพี่น้อง ใส่ผักลงไป ใส่ผักลงไป อย่าพูบอเมนูหยังมือนี่ เมนูเอาใจเมียวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์พี่น้อง ใส่กระเทียมครับใส่กระเทียม ใส่กระเทียมห้อยลงไป นะครับ
อาบน้ำไหมลูกอาบน้ำไหม
นะครับ ตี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 ให้เข้ากัน นะครับ พอตีให้เข้ากันแล้วพี่น้อง เป็นอย่างคือบอกว่าเมนูใจเมียครับผมมือแรกที่ยัดใส่ เอากับมีปลาหมึกบาทนี้ครับ ปลาหมึกกับปลาหมึกยัดใส่เข้าไปพี่น้อง ถ้าเบิ่งแล้วปัญญามสุกสิเป็นยังไง ยัดใส่เข้าไปครับ
เว็บจะซักผ้าแม่ฝากชุดน้องหน่อย
นี่ครับยัดเข้าไปครับยัดใส่เข้าไป ยัดใส่เข้าไปหลายๆครับ เอาให้เต็มเลยก็ได้ครับผม นี่ครับ ยัดใส่ให้เต็มครับผม เอากันเอาตั้งไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาตั้งไว้ก่อนครับ นี่ครับยัดใส่เต็มแล้วเดี๋ยวเอาตั้งไว้ก่อน นี่ครับที่นี่เขาก็ยัดหัวลงไปพี่น้องยัดหัวลงไป นี่ครับ ยัดหัวลงไปแล้วเขาก็ใส่ ไม้จิ้มฟันครับผม นี่ไม้จิ้มฟันนี่ครับ ไม้จิ้มฟันมีข้อดีจังซี่ครับพี่น้อง เขาก็คัดไว้ครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่เป็นลักษณะแบบนี้ครับผม นี่เลยครับ เขาเรียกว่าหมึกยัดใส่ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผมจะยัด ไปเรื่อยๆเนาะ
รอพ่อคุย
เบิดสุโตเลยล่ะ นี่ครับ อิ่มแท้กับเขาวมานี่ครับ หมึกยัดไส้
อ่ะมันคือตัวใหญ่แต่มันจะไม่ล้นกระทะออกไป
หมึกยัดไส้พี่น้องหมึกยัดไส้ครับ นี่ หมึกยัดไส้สวัสดีครับยังลูกสวัสดีครับยัง สวัสดีครับยังเข้ากับยัดยัดหัวลง นะครับ ยัดหัวลง
อะไร
เห็ดคือเก่าพี่น้องเห็ดคือเก่า
อะไร
เข้ากับไม้จิ้มฟัน จิ้มเข้าไปครับ นี่ครับ ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไป ตัวนี้ตัวที่สองครับ
สบู่ไข่
นี่ครับ แบบนี้เลยครับนี่ เดี๋ยวเราไปถ่ายย่างน้ำกันพี่น้องถ่ายย่างน้ำกัน เรียกว่าหมึกยัดไส้ นี่ครับบ่บ่เฮ็ดหมึกยัดใส่ไข่เค็มเนาะ มันก็ยัดลงไปต่อครับผม อ่ะกระดไปหนึ่งก็สิสุดยอดแห้งเลยนี่เด้อ เฮ็ดแบบนี้แล้วแต่ว่ามื้อนี้ผมสิ ย่างให้สุกๆพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ นี่ นี่ครับ นี่ครับผม ปึ๊บ โอ้นี่ครับผมนี่เรียกว่ายัด ยัดแล้วยัดแล้ว แซ่บแซ่บสวดสวดตัวพี่น้องจะถ้าเบิ่งความแซ่บความนัว เป็นไงบัดยามเฮาหั่นออกมาบัดนี้ ว้าว่ามันอยากสิพากนะ มวยหนังจีน ยัดยัดใส่ใส่เข้าไปพี่น้องยัดใส่ใส่เข้าไปเข้ากับหุบหัวลง ปึ๊บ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  หุบหัวลง หัวใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ เว้ย โอ้ เป็นพอขั้วที่บ่ค่อยชำนาญปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าหาก อยากเฮ็ดอยากลองลองมึงครับผมหมึกยัดใส่
อืม ไม่ได้กินข้าวเมื่อกี้นี่เลยแสบท้องเลย ใครวะ
อืม
ไม่น่าถาม
นี่ครับผมตีโตแล้ว
ใครวะบอกให้พอก็ไม่พอ
นี่ครับ
แสบท้องเลยแบบนี้
ได้แล้ว
นี่ โอ้ย
ว้า
พนักงานเข้ามาแล้ว
มาดาวแล้วเวมาดาวแล้วเขา โอ้
เฮ้ย
มาดาวแล้วมาดามาดา
ยัดใส่
มาดาวแล้ว
เอาแล้วพ่อทำหมูบดหมดเลยเหรอ
หมดเลย
อ้าวแล้วก็ไม่ได้กินหมูเด้งอะเด็ก
กินอยู่ใส่ไม่หมดหรอกใส่ได้ตัวละนิดเดียวเอง
ถือรถหรือ
อ่า นี่ครับผม
น้ำลายทิ้งคงน้ำลายทิ้งคง
ปึ๊บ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 
น้ำลาย
เฮ็ดเองกินเองนะพี่น้องเด้อ แล้วก็เสียบคัดไว้ครับ นี่ครับ เสียบคัดไว้ครับผม อีกสามโต สามโตแบบ เน้นๆพี่น้องเน้นๆเลย ครับ นี่ครับ เอาไปยัดลงไปครับ ยัดลงไปครับ ทีมงานลงมาแล้วครับทีมงานลงมาแล้ว
ถึงทำกับฉันได้ไหนว่าเธอจะไปกับฉัน
กูไปจะเหนื่อยตายอยู่แล้วเนี่ยดูตากูด้วย แม่งวิ่งระยองวิ่งมา
มึงอย่ามายิ้มสิกูเลยเงียบเลย
ใส่ถังให้หม้อลูก
ใส่ลงไป
มันเป็นบริการตั๋วมานะลูกฉันน่ะ เอาทำไมเอาคืนมาไม่ให้ไม่ไม่เอาไว้เหรอ
ไอ้
ต้นชาร์จแบตเลยครับ
เดี๋ยว
ในมือชาร์จแบตเลยในมือเนี่ย
จะพาจอดตรงนี้เลยจอดเลย
เอาเทพกลับแล้วเหรอ
อยู่ทำไมล่ะ
เอ้ย
เขามีเรียกมีงานทำไม่ได้ขี้เมาเหมือนเธอ
ดีแล้วผมขี้เมานะ
ไม่เอา
เซ็กผมดี เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยก่อนในอ้ำปาก
มึงต้องปากก่อน แหม
เอ้ย นี่ครับผมตัวสุดท้ายแล้วครับ แน่นพอดีครับผม
ปกติก็จะอีก
เอาก็มันจะเอามาชาร์จแบต
ที่นี่ ที่นี่เขาใส่ ไอ้
อย่าทำอะไรเมาอ่ะ
ปลาหมึกนี่บ่ต้องใส่หยังเลยพี่น้อง มันมีความหวานความหอมของมันอยู่แล้วนะครับบ่ต้องใส่หยังเลยเท่ากับมักไว้จักพักหนึ่งเท่ากับไปดังไฟก่อนนะครับ ทีนี้เขากับมักตัวนี้ก่อนพี่น้อง มักตัวนี้ต่อเลย ตัวนี้ ขออนุญาตใส่มือนะพี่น้องเด้อ ใส่มือครับใส่มือ อ่ะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเฮ็ดแล้วพี่น้องตอนเฮ็ดกำลังเฮ็ดถ่ากินนะพี่น้องเด้อ เบิ่งต่ออีกครับ
อันนี้ก็สองแสน
อ่ะ นี่
ฟาฟาริจิกคุยลีลาค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอา หม้อกระทะไหมครับพี่น้องหม้อกระทะไหม นะครับเดี๋ยวจะเอาหม้อกระทะไหมนี่แหละครับ ใส่ กับไตตันเนาะไตตันเนาะ ใช่ไหมลูกอย่าหมุนพอแล้ว
เมื่อกี้ไปไหนเมื่อกี้บอก
นี่ นี่ครับใส่กับไตตันก่อนเดี๋ยวลองมันก่อนนะครับเด้อ หม้อกระทะฮ้อนแล้ว
อ้าว
โอ
โอ้กุ้ง
้
กุ้ง
นี่ครับ ต้องลองก่อนนะครับต้องลองก่อน
ต้องลองสูบ แล้วก็สูบเลยแล้วก็สูบ
ไม่รู้เรื่องเลย
ใส่สักสามตัวนะครับ สามตัวสามตัว โอ้ฟังเสียงที่แหละพี่น้อง ใส่แล้ว โอ้สวัสดีครับเชฟตันสวัสดีครับผม ครับโอ้ เชฟตันเห็นยังครับวันนี้เชฟตัน
มีฟ้า
ปิดฝาจะซื้อบ่
เออ
เอ้ย เชฟตันมัน หมอกระทะเพิ่นบอกว่า มันบ่ติดหมอกระทะเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวล้อหลุด รถ
เดี๋ยวมือไปจับดูไรลูก
นี่
เชฟตันเห็นยังก็ลูก
คนคนมาคน โด
นี่ครับ
น้ำมันลึกเนี่ย
นี่ครับ ลองครับ
ไปไปหยิบน้ำก่อน
นี่ครับ
เดี๋ยวโอ๊ย
เอาลองต้มน้ำมันก็ได้ครับผม โอ้กลิ่นหอมห่วยๆเลยครับ
กินพอแล้วพ่อกินหอม
หอมขนาดเลยครับผม
ใช่แล้วพ่อเว้ย
นี่
ตัวเยี่ยมพ่อ
นี่นี่อยู่หลังโจน่ะ
ลองเห็ดกินเองอยู่บ้านมึงเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
เออหลังแม่หลังแม่
ควนควนออกมา
นี่ครับ
อย่าได้ถามว่าสตีฟเลอร์เหนื่อยไหม นะ รู้จักว่าสตีฟมาสเตอร์
ควน สี่
โอ้ แล้วรู้อะไรด้วย
ไตตันไตตัน
เจ็ดพัน
จบ เอิร์ธ
ว่าว่าจังไหนครับว่าจังไหน
แม่กุ้ง
โอ้โห ปลาหมึกลูกปลาหมึกไม่ใช่กุ้ง ปลาหมึกภาษาอังกฤษอะไร octopus หรือเปล่า
พุดพุด
พุดพุดโอ้ย
โอ้สี เออวันวันโอ้ไปเลยไปไปแล้วว่ะ
เออ อ่ะ
สี
เวฟแรงป่วยนะเวฟไปทำอะไรมาวะ นอนก็นอนไวแต่เรื่องหมดแรง มีเบียร์ไง
อ่า นี่ เดี๋ยวพ่อต้มให้แป๊บนึงนะครับ
กูเลิกปั่น
โอ้เขาทาพี่น้องเลย ใส่ ใส่น้ำนวดลงหน่อย
วัน
น้ำมักน้ำมักครับน้ำมัก
หยิบบอมเล่นทำไม
มาม่าเซเว่นเหมือนเดิม แดกมาม่าจะโยกคอเลย
อืม อย่าเปิดบ่อยด้วยลูกมันจะไม่สุกก่อนนะนี่
เสียรู้ จ่ายงวดได้มีเลย
นี่
เที่ยวแตงโมค่ะ
ผมบอกว่าอย่าเพิ่งจ่าย เสียไม่จ่าย
ไปศึกษาประชาชี
เดี๋ยวจังหน่อยเท่าที่หั่นค่อยๆพี่น้องหั่นค่อยๆซอยค่อยๆเออปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
อะไร ลูกกระเด็น
ไม่
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
ที่ใช้อยู่การว่า อะไรไปเลยป่าอยู่ยืน
โอ้หอมพี่น้องหอมอีหลีอ่ะ ที่เจ้าเขานี่ว่ามันอิ่มเลยแหล้วนี่แต่ละโตนี่
ดมสิ
ปลาหมึกไข่พี่น้องปลาหมึกไข่
หมึกไข่เป็นหมู
หูขาว
ใส่กุ้งหน่อยใส่กุ้งกุ้งกุ้งมีกุ้งก็มีกุ้งนะครับกินกุ้งไต้ตันก่อนครับ หมึกไข่ครับหมึกไข่เดี๋ยวใส่กุ้งให้ไต้ตันก่อน อันนี้กุ้งนะพี่น้องเด้อ โอ้ต้มจักสองโตเนาะเดี๋ยวสิบ่ทัน จักสองโตก็ได้ นี่ครับ อืม จะได้แซ่บเอาพี่น้อง อืม หอมห่วยๆเลย หอมคักครับ
มาคนเดียวคนเดียว
คำเดียวคำเดียวเหรอ
ไอ้โยว่า
โอ้กินน้ำโค้ก
อ่ะ จะกินเหมือนน้ำโค้กหรือพ่อน้ำโค้ก
ตัวนี้ใส่ทะลักออกมาแล้ว
เออมึงเปิดบ่อยกูอาย
แบบซี่
กูอายอย่าเปิดบ่อย สร้างภาพไม่เฉยเอาบอกกูจะไม่เรียกใครเลยบอกนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาปลาหมึกสุกพอดีแหละนั่งน้ำกันพอดี
เบิร์ดแล้วอีกแม่
หมึกสุกพอดีนั่งน้ำกันพอดี
โอ้
มีมีอยู่ครึ่งแบบนี้
เออ
โอ้นี่มาพ่อ
กุ้งนี่ถ้าย่างก็จะบ่ได้กินนะวะ ต้มๆจักหน่อยก็ได้วะ
ดีโชคดีมากเลย
พ่อ
เอาให้เปิดรถก่อนเก้าโมงนะคะป้า
ใส่หน่อย จะได้ใส่นี้
ห่วย เอาละ
เอาพ่อ
ไตตั้นกินน้ำโค้กเยอะไม่ดีลูก ไป
นี่มันเหมือนน้ำโค้กดีเหรอพ่อน้ำโค้กดี
สุดยอด ใส่ผักน้อยๆ
เยอะ
มีโมเมนต์แบบนี้
อ้าว แล้วแล้วเมียผมไม่รับไปไหนล่ะ แหม
เออมันน่าแบบ มันไม่ไม่น่าสนใจเลยว่าแท็กไป เฟซเราเนี่ยเราไม่เคยเห็นหน้ากันเลยเนี่ย แต่ก็มาแท็กว่ารักมันเหมือนเราหลอกตัวเอง
ไอ้บุญไอ้โบเอาอะไร
หลังบ้านนี่ว่าอย่างนี้นะ เจอแล้ว เจอแล้วพี่
อย่าเล่นบ่อยดิ
โอ้หอม
ผมขอร้องยิ่งไปนั่นเนี่ยขอร้องเพลงอะไร
หอมคักเลยวะ
เธอเห็นดอกผัวฉันยัง
ถ้าเขียนกันยังนี่
เธอเห็นดอกผัวฉันยังใช้ผัวตั้งหลายดอก เธออัดอัดเสียงโคตรดังเลยนะตอนนั้นเธอเธอเห็นดอกผัวฉันยังฉันอยากโชว์
อะไรเขียนอะไรออกมา
ก็ยืมถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
เฮ้ยมันจะเป็นประเด็นหรือเปล่าถ้าเธอยืมของฉันแล้วมันจะเป็นประเด็นหรือเปล่า ใครให้อ่ะแมนทำแบบนี้เราเจ็บนะ
อืม
แมนทำแบบนี้เราเจ็บนะ
แค่ใส่ก็แซ่บแล้ว ต้องซิมก่อนแล้ว
โอ้ยฉันให้หลายดอกด้วย
แค่ใส่ก็แซ่บแล้ว โอ้ บอกเลยว่า
ก่อนจะมีใครชวนอ่ะนะเธอกินเองชงเองอ่ะนะ
น้ำจิ้ม ซีฟู้ดต้องลงแล้วครับน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องลงแล้ว
ระวังเมานะลูกอย่ากินอย่ากินเยอะระวังเมา
อืม
มาถึง
เอ
ครับ
อเซเว่น
ครับ
เซเว่นเซเว่นมื้อนี้เพิ่นมาหั่นให้ครับผม โอ้ หั่นลงเลยหั่นลงเลยโอ้เป็นวงเป็นวงเลยเป็นวงเลย ซิมก่อนนะคำแรกซิมก่อนนั่น น้ำจิ้มรสเด็ดครับผม เป็นจังไดเป็นจังไดบอกเดียว
ยอดครับ
อืม
ไปแช็คผมอยู่ห้องไหน เขามีคนไปขนแน่เลย
หั่นเท่าแรกครับพี่น้องลองเบิ่งก่อน
มีแต่พวกขี่เราไปนำกันเนาะมื้อนี้เนาะเกือบตายเนาะย่างอยู่พาไล่สามสิบแปดสันเนาะ ขาอยู่สิเนาะ
สามโรงงานมือจังนับเลย
นั่นล่างไว้ไอ้เนี่ย
ซ้อม
ล่างว่าทันกันเลย
ซ้อมทางอาจารย์เดี๋ยวซ้อมทางอาจารย์
แล้วพ่อยังไม่ใส่อะไรไม่ใส่ น้ำจิ้มนี่อีกบ่โดนพี่น้อง หาวิธีเฮ็ดอยู่ว่าสิเก็บไว้ได้โดนปานใดนะครับ น้ำจิ้มสูตรเซฟต้นครับผม
เชฟเฟฟวันนี้เฟฟ
มื้อนี้เซฟเวฟแต่น้ำจิ้มสูตรเซฟต้นนั่นเอาไว้แต่กินกับกับหยังก็ ปลาเผาปลาเผาสูตรนั่นน่ะบอกว่าเด็ดหลีครับ
วันนั้นเราใช้ตะเกียบหมดเลยเหรอ คุณคุณยายมีตะเกียบขายไหม เวฟไปซื้อตะเกียบเซเว่นไปลูกไป
อ๋อตะเกียบขึ้นหมดแล้วว่ะ
หมดแล้ว
ตะเกียบมีอยู่ที่หาคุยด้วย
อยู่ไหน
อยู่ร้านตู้เย็นครับ เหลือเหมือนเหลืออีก
เอาตะเกียบ
ไอ้แท่งไอ้แท่ง
จิ้มตัวที่มันสุกก่อนนะพี่น้องเด้อ ตัวที่มันสุกก่อน
อย่าขึ้นไปมันจะเสียบพุง
ว่ากันได้ถือเครื่องของมา มาหอดกับที่ใส่ถือถือจาก กินห้องเลย เดี๋ยว เอาของไอ้ไปเสียว่ะ นี่หลังไป
เอาแล้วนะ
แซ่บเลยครับ
สถิติเขาเลยสามโรงงานหนึ่งโรงแรม สามสิบแปดสัตว์
น้ำตาสิไหลเผ็ด
ขวดนั้นเนาะ
มาต้มมากุ้งกุ้งมาต้มให้น้อง
เดี๋ยวต้มให้ละ
แต่วันนี้บริการเชฟซะหน่อย โอ้มันจะระเบิด <laughs> ทำไมมันใหญ่จังเนี่ย
ถ่ายคลิปด้วยไหมอะ เห็นไหม
พอแล้วบอก
ถ่ายคลิปอยู่เว้ย
ต้มนานแล้วได้ท้องแตกแล้ว
อร่อยไหม
ต้องต้องลองก่อนต้องลองก่อนเพิ่นนะครับ
เอากุ้งมาต้มอีกน้ำเดือดแล้วเนี่ยพ่อ
อื ม
ว่าเฮ็ด
ไข่แตกก่อนแล้วเว้ย ไข่ชุกอีกตัวนี้
ต้มตั้งนานไม่สุกก็บ้าแล้ว โอ้โอ้เบาเบาเบาๆกระเด็นกระเด็น
เจ้าแล้วจัดหลายดอกเนาะ
พอแล้ว
คือท่านชุกดี แต่ว่าตัวนี้ชุกแล้วพี่น้อง เตรียมก่อน กินน้ำพี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน นะครับ
เอาจะบอกว่าน้ำจิ้มทำถ้วยเดียวเหรอ
ถ้วยเดียว แต่ว่าเผ็ดแห้งถ้วยเดียวก็ได้
อันนี้แต่ตั้นร้องเพลงเหรอ
ลองก่อนพี่น้อง ปลาหมึกยัดใส่ครับผม เดี๋ยว ขอคำใหญ่ๆจักคำพอมีแห้ง นี่ก่อน
เอาทิชชู่ออกมาเช็ดนั่นน่ะ ก็
ผักกาดเพื่อใส่
ทิชชู่ตรงโน้นน่ะเออนั่นแหละเช็ดอันนี้ออกแล้ว
เจ็บยัง
ไม่เอง
อ๋อ เตรียมผักกาดพี่น้องมันเผ็ดแห้ง
ก็ล้างก่อน
ล้างแล้ว
ล้างก่อนไหน
ล้างแล้วล้างแล้ว ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อนพี่น้อง อืม อืม
โอ้ยเบื่อช่างใหญ่แท้บัดนี้
สุดครับสุดสุดยอดครับ สุดครับสุดสุดยอดครับ
เดี๋ยวพอของเราไปหนีแล้วเราก็ซองกล่องอีกแล้วก็ด่ากูอีก
อืม
แต่ยังของเราตกเสาแล้วก็กินหัวกู ลุงว่าแต่พาไล่โทษน้ำนี่ว่า
มันต้องใช้หมึกตัวเล็กเราจะมายัดไส้
เปล่าเปล่าอีก
อืม
มันต้องใช้หมึกตัวเล็กไม่ใช่หมึกตัวใหญ่เอามายัดไส้ ตกใจ แบ่งน้ำจิ้มมาแน่วะ แบ่งถ้วยเล็กเอาถ้วยมาแบ่งน้ำจิ้มด้วยลูก
โอ้ เอฟ ซี ว่าให้เซฟต้นลองซิมมึงครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี ว่าเซฟต้นซิมมึงครับ เดี๋ยวต่อไปก็สิเซฟโจครับผม
ห่อนบ่ล่ะครับนี่อาจารย์
ห่อนแน่ทำหนึ่งครับ
ห่อนตัวนี้
อืม เอ้ไหนล่ะครับบาดนี้มันห่อนนี่แหละครับบาดนี้ ขากระทั่งอ้อมครับ โอ้ยก็ยังบอกว่าห่อนแน่อยู่
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บแซ่บอยู่ครับแต่ว่า
เอาครับ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเขาไทยดิ
เอาเลย
ถือไว้ถือไว้เดี๋ยวเอาปลาหมึกมาให้เซฟแมน
ใหญ่
เซฟแมนครับเซฟแมนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม จิ้มครับ
อืม
แซ่บครับพี่น้อง
เคี้ยวก่อน
มาครับผม
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
น้ำจิ้มเผ็ดแห้ง
สุดยอดครับต้องเผ็ดต้องฮ้อนครับ
มาเรื่องแล้วนี่มาแล้วมาแล้วมา มาแล้ว
เชฟโจครับเชฟโจ
สวัสดีครับ
อันนี้ครับเชฟโจครับอันนี้
เริ่มหกใส่แล้วครับผม โดนแล้วผม
โจโจวะ โอ้ย
เยี่ยมครับ
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
ไม่ร้อน
กดให้นี่ เมนูตามใจเมียครับผม อันนี้ อ่า
โอ้ยอย่าใส่เยอะอย่าใส่เยอะน้ำจิ้มมันเผ็ด
ห่อนวะห่อนวะเป่าก่อนเด้อ
หวานแท้
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว